สวัสดีครับท่านผู้ชม เป็นเวลา 5 ปีแล้วนะครับ ที่รายการนี้อยู่ในสถานี TNN 2 แล้วก็ท่านได้ให้ความสนใจติดตามตลอดเวลา ไม่น่าเชื่อว่าเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน แล้วก็เราก็ยินดีมากว่ารายการของเราก็อยู่โยงคงพันมาถึง 5 ปี แล้วตลอดระยะเวลาที่ 5 ปีที่ผ่านมาท่านก็ได้เห็นผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Operation BIM ของเรา มาให้สัมภาษณ์ว่าเขามีสุขภาพชีวิต สุขภาพคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นอาการแพ้อากาศ ซึ่งเป็นอาการที่ง่ายมากตลอดจน อาการที่หนักมากอย่างเช่นมะเร็งนะครับ ซึ่งเราก็อธิบายตลอดเวลาว่าผลิตภัณฑ์ Operation BIM ของเราเนี่ยไม่ใช่ยานะมันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซึ่งเราสกัดเอาพืช 5 สารคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะ แล้วก็นำเอาสารที่ปรับระดับภูมิคุ้มกันเหล่านี้ มาเสริมกันเสริมประสิทธิภาพกันลักษณะที่เสริมฤทธิ์กัน ซึ่งทางภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่า synergism เพื่อให้ทรงประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ปรับระดับภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น แล้วร่างกาย ที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็จะดูแลสุขภาพด้วยตัวของท่านเอง งานเหล่านี้ มันเป็นที่ สนใจของคนก็จริง แต่หลาย ๆ ท่านก็บอกว่ามันเป็นไปได้อย่างไร ที่ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยจะสามารถดูแลอาการ หลากหลายถึงขนาดนั้น เป็นไปได้หรือเปล่าว่าผลิตภัณฑ์นี้ อาจจะมีการเสริมใส่สเตียรอยด์เข้าไป หรืออาจจะมีการเติมยาที่ไม่ควรที่จะเติมเข้าไป ผมก็อยากจะเรียนว่าพวกเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้คือจรรยาบรรณที่เรายึดมั่นตลอดเวลาว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เชื่อถือได้ มีมาตรฐานที่ชัดเจน เราต้องเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำนั้น โมเลกุลใด ในผลิตภัณฑ์กำลังทำอะไรกับผู้บริโภคและทำอย่างไรกับเซลล์ในร่างกายนะครับ เมื่อเรามั่นใจตรงนั้นแล้ว เราก็คำนึงถึงความปลอดภัย และเมื่อปลอดภัยแล้วจึงได้เป็นผลิตภัณฑ์ออกสู่ผู้บริโภคนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หลายๆคนมีตั้งคำถามในช่วงปีต้นๆ บัดนี้คำถามเหล่านั้นนะมันหายไปหมดแล้วนะครับ ก็อยากจะเรียนว่า แม้กระนั้นว่าก็ตามเราได้มีการทลายกำแพงความไม่เชื่อมั่น ลงไปได้มากพอแล้ว แต่งานวิทยาศาสตร์ของเราก็ยังดำรงต่อไปนะฮะนักวิทยาศาสตร์ของเราจะไม่หยุดนิ่ง เราก็ค้นคว้าวิจัยพัฒนาต่อไปของเราไปเรื่อยๆ ปัจจุบัน อาการผิดปกติในร่างกายแทบทุกอาการ ผลิตภัณฑ์ Operation BIM ช่วยได้ มันมี อาการที่หนักกว่านั้น ซึ่งหลายๆคนว่าคิดว่ามันจะไม่มีสิ่งใดมาช่วย นั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วย HIV ได้ เรามีการวิจัยพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายทำให้เรามีความเข้าใจว่าและมั่นใจว่าเราจะสามารถพัฒนาความรู้ของเราให้ครอบคลุมไปดูแลสุขภาพของผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้ นะเพราะฉะนั้นเราก็ดำเนินเรื่อยมาตลอดมาปัจจุบันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ การวิจัยพัฒนาของเรายังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ5 ปีผ่านไปแล้ว อีก5 ปีมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่ทราบ แต่ว่างานวิจัยของเราต้องเดินต่อไปนะครับเพื่อจะให้เป็นพื้นฐานวิทยาศาสตร์ที่สร้างความเชื่อถือและสุขภาพที่ดีให้กับประชาชนคนไทยและมวลมนุษยชาติต่อไปครับ